เริ่มกันที่ นี่ครับ Display Begin นะครับ จะเป็นการเซตการเริ่มต้นการทำงานหน้าจอของ โอ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ในการเริ่มต้นการทำงานของจอ โอ แอล อี ดี Display นะฮะหน้าจอของ โอ แอล อี ดี นั่นเอง โดยที่เรากำหนด Delay นะครับ Delay การทำงานอยู่ที่ สามพัน millisec หรือว่า สาม วินาทีนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ Particle ต่างๆนะครับ Particle Sensor นะครับ ทั้ง begin setup แล้วก็ set pulse นะครับ เราจะเป็นการกำหนดการติดตั้งของเซนเซอร์ของเรานั่นเองนะครับ ว่า เซนเซอร์ของเราจะทำงานอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ void loop นะครับที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นการเพิ่ม ตัวของ long นะครับ long คำสั่ง long นะครับ ก็คือ ไอ อาร์ value หรือว่าค่า ไอ อาร์ ของเราเนี่ยครับ คำสั่ง long จะเป็นตัวการอ่านค่า ไอ อาร์ ของเซนเซอร์นะครับ ว่าอย่างเช่นมีอะไรผ่านหน้าเซนเซอร์หรือไม่นะครับ การทำงานของตัวนี้ก็จะถ้าหากมีแสงนะครับ เซนเซอร์ของเราก็จะไม่คำนวณค่าแล้วก็จะไม่ทำงานไม่แสดงผลนะครับ ถ้า มืดนะครับหรือว่าเรานิ้วไปบังเซนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานการคำนวณจะเป็นไปตามโค้ดที่เรากำหนดนะครับ ต่อมานะครับคำสั่ง if ไอ อาร์ value มากกว่า เจ็ดพัน นะครับ ถ้าค่า value ไอ อาร์ ของเรานะครับ ค่า ไอ อาร์ ของเรามีค่ามากกว่า เจ็ดพัน นะครับ จะกำหนดดังนี้นะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ การเคลียร์หน้าจอ clear display นะครับ จะทำการล้างหน้าจอออกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการโชว์ค่านะครับ Show draw bitmap นะครับ นี่ฮะการกำหนดอันนี้นะครับโลโก้สองอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับโลโก้สองของเราจะเป็นในรูปแบบของหัวใจเล็กๆนะครับหัวใจดวงเล็ก นี่นะครับโลโก้สองที่เรากำหนดไว้ เป็นรูปตั้งแต่แรกนะครับเราจะกำหนดให้เป็นโลโก้สองรูปหัวใจโดยเป็นรูปหัวใจสีขาวนะครับไว้ นะฮะโดยมีขนาดนะครับสอง ก็คือกินอยู่ที่สองบรรทัดนั่นเองนะครับ นี่ฮะกำหนดสีนะครับ display set text color ไว้นะครับกำหนดอยู่ที่ไว้มาดูกันต่อนะครับ set cursor ห้าสิบศูนย์เราจะกำหนดให้แสดงค่า บี พี เอ็ม นะครับย่อมาจาก beat per minute นะครับอัตราการเต้นของหัวใจต่อนาที นะครับ ส่วนต่อมานะครับ set cursor ที่ห้าสิบ สิบแปดนะครับเราจะกำหนดให้มันแสดงคำว่า beat average นะครับหรือว่า อัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยนะครับ อ่านี่คือการแสดงผลหน้าจอนะครับนี่ครับ beat average นะครับอยู่ที่นี่ฮะ บรรทัดที่ห้าสิบวรรคตัวที่สิบแปดนะครับ beat average ถ้าเป็นตัวของ บี พี เอ็ม นะครับจะ อยู่ที่บรรทัดที่ห้าสิบนะครับ วรรคศูนย์นะต่อมานะครับ if นะฮะคำสั่ง if ของเรานะครับถ้าหากเช็คแล้วนะครับ check for beat ไอ อาร์ value เป็นค่าจริงนะครับคือตรงตามที่เรากำหนดนะฮะ ก็จะทำการ แสดงค่าดังต่อไปนี้นะครับจากหัวใจดวงเล็กเมื่อสักครู่นะครับเราจะออกมาให้เป็นหัวใจดวงใหญ่นะครับโลโก้สามของเราจะเป็นหัวใจดวงใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะแสดงหัวใจดวงใหญ่ออกมานะครับโลโก้สาม และตัวอักษรสีขาวเช่นเดิมนะครับ size text size ก็จะอยู่ที่สองเหมือนเดิมนะครับขนาดไซส์ของข้อความนะครับอักษรสีขาวนี่ display เป็นอักษรสีขาวอยู่ที่ set text color นะครับต่อมานะครับ set cursor บรรทัดที่ห้าสิบวรรคศูนย์นะครับจะกำหนดคำว่า บี พี เอ็ม beat per minute เหมือนเดิมนะครับห้าสิบ สิบแปดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ beat average หรือว่าการเต้นของหัวใจเฉลี่ยนั่นเอง โทน สามพัน ตรงนี้นะครับก็คือ เราจะ กำหนดไว้ที่สามนะครับอันนี้ก็คือวรรคพัน นะฮะในการ delay หนึ่งร้อยนี่ก็คือ หนึ่งร้อย millisec นะครับหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินั่นเองนะครับ โทนก็จะเป็นการส่งเสียงนั่นเองนะครับสามร้อยพันตรงนี้ก็จะเป็นการส่งเสียงปิ๊บนะครับที่ขาสามนะครับนี่ฮะขาสามถ้าหากไม่มีอะไรเลยก็จะไม่กำหนดเสียงนะครับมาต่อกันนะครับตรงนี้นะครับ ตรงคำสั่ง long delta ตรงนี้นะครับจะเป็นการ กำหนด นะครับส่วนของการคำนวณนะครับว่า beat average เท่าไหร่นะครับว่าอัตราการเต้นของใจเฉลี่ยของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับโดยใช้จากตัวแปรด้านบนนะครับมาในการคำนวณนั่นเองนะครับ นี่ฮะด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ทำการใส่โค้ดลงไปนะครับ การคำนวณตัวแปรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าเราก็จะได้ beat average เท่ากับนะแล้วก็กำหนดไซส์กำหนดตัวเลขออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับถ้าถ้านะครับใส่คำสั่ง if ถ้าหาก ไอ อาร์ value ของเรานะครับไม่มากกว่า เจ็ดพัน หรือว่าน้อยกว่า เจ็ดพัน นั่นเอง ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้เอามือไปแตะนะครับ beat average ก็จะเท่ากับศูนย์นะฮะตรงนี้เลยนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจของเราก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันยังไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะว่าเราไม่เอามือไปแตะอย่างสมบูรณ์นะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ set cursor ของเรานะครับที่บรรทัดที่ สามสิบ ตัวที่ ห้า นะครับ จะกำหนดคำว่า please place นะครับ ก็คือโปรดวางนะฮะวรรคต่อมานะครับบรรทัดเดียวกันนะครับ สามสิบ สิบห้า ตรงนี้นะครับ จะกำหนดคำว่า your finger นะครับ ถ้าหากแสดงค่าออกมาจริงๆ ก็จะ please place your finger นะครับ ก็โปรดวางนิ้วตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าเรายังวางนิ้วไม่พอดีไม่ครบนั่นเองนะครับอ่าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการทำเครื่องวัดการเต้นของหัวใจนะครับ